สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้สนุกสิเข้าสวนอีพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าพ่อแอกับเอื้อยไทยเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เด้อจ้าพี่น้องเข้ามาสวนแล้ว เพิ่นหดเด้อเด้อพี่น้องสิแล้วแหละสนุกก็หากก็สิเอากองมาพี่น้อง เอื้อยไทยเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง หดผัก
มาเบิ่งอันเฒ่าพ่อเพิ่นหดผักกับเอื้อยไทยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ผักสะแงะเพิ่นเพิ่นว่าผักสะแงะพี่น้อง
ผักหม
ผักห่มอะ
ผมพูนมานั่นเสมอ
หน้านี้ผักสะแงะกับผักบัวเด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าต้นหอมนั่นเอง เพิ่นก็ยังหดพันแล้วพี่น้องหากก็หดมาแต่ทางพุ่นเด้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เอ้ยเอ้ยพายเป็นคนหดเด้อจ้าพี่น้องสนุกเป็นมือกลองให้เพิ่น
นายนกยังบ่ได้เมื่อได้พี่น้องเขายัง
<laughs>
เอาปูเป้
ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องมื้ออื่นเช้าน่าสิเป็นมื้ออื่นเช้าแล้วสนุกก็สิเดินทางกลับเด้อจ้าพี่น้องไปเตรียมเครื่องเตรียมของก่อนสิเดินทาง พุ่นแหละไปให้พ่อแอกับแม่จี๊ดไปชมสู้เอาอยู่ท่าเดือพุ่นละพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งติดตามเบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้องถึงขั้นใดขั้นใดก็รอเบิ่ง
เพื่อนนอนใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม พากันสิเตรียมเครื่องเตรียมของมาขึ้นเฮือนอันขึ้นบ้านใหม่เอื้อยอ้นใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง เขาว่า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องเสียงน้องยังแน่ก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนเนาะพี่น้อง ก็สิมีเสียงแทรกซ้อนเนี่ยก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
มาแน่เนาะเพิ่นไปก็ลองดูนะ
อืม ไม่ยัง เออ มันแห้งบ่
แห้งแต่ก็มันบ่ได้แห้ง
บ่แห้งแล้วซื้อได้ไหมแล้ว
รถมันต้นพี่น้องเลย เพิ่นเลย ไปต่อก็ได้มัน ไม่ง่ายพี่น้องเลย
ปลูกหัวสีไข่พี่น้อง มันต้น ค่ะ อันนี้ต้นมะบวบเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกมะบวบเพิ่นว่ายังบ่มีอันในมะอื้อ
เลี้ยงลูกอยู่ใน
มะอื้อเพิ่นว่าปลูกอยู่สวนพุ่นพี่น้องเอ้ย
มีสองตอนส่วน ตอนน้อยๆพี่น้อง
<laughs> มีสองผักผักนี่ก็ปลูกผักนั่นก็ปลูกเด้อพี่น้อง
ลูกเต้าลายมาแล้วก็บริซื้อ แก้ไขครอบครัวพี่น้อง
ก็ก็อยากมือๆมันต้องได้โฟกัสพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยในแต่หน้าจอเอาอยู่เลย อยากมัวมันถ้าเฮาบ่มาถ่ายทางนี้พี่น้องถ่ายเข้ามามันสิสะท้อนแสงแดด เบิ่งถ้าพ่อกับเอื้อไทยเพิ่นหดผักพี่น้อง แม่จี้เพิ่นไปขุดกระปูพี่น้องเอ้ยไปขุดกระปูแดงหากะมามื้อนึงนี่
ไปนอนไปใส่
สนุกยังบ่ได้ไปหาเพิ่นพี่น้องไปถามมึงเพิ่นได้น้อยได้หลายปานใด มาเบิ่งอันเอื้อไทยเพิ่นหดผักก่อนนะพี่น้อง
มันสิเกิดอยู่ว่าหรือว่าเอาผ้ามาตัดใหม่มันคือดำเข้าดำเข้า
ยอดกล้วยฮะ
แม่
เด้ตัวนี้มันก็ยังป่งนี่ได้นะวะบ่เป็นหยังแล้ว
มันส่งเองมันบอกเรื่องว่าอะไร
อืม นางกุ้งกับบ่าวถ้ำแล้วไปขุดกระปูแดงน้ำทะแม่หากะมาเด้อพี่น้อง ผู้เป้สายป่วนกับไปลิ้นน้ำเอื้อย
รถแล้วได้นั่นน่ะมันเข้าไป บอกง่ายเลย อ่าเขาลิ้นเหล้าขนาดนอกนั่นคือเป้
<laughs>
อ้อมเบิดเลยอารักขา
ป่ะเพิ่นมีสมุนหลายได้ มีบริการหลายค่ะปูเป้ก็ได้ อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่มีแต่ผู้อ้อมล้อมเพิ่น หาไอ้ข่าวขึ้นมาตู้นยังพันมาแต่เออไทย
ลังเชื่อซ้ำเรียกยังเล็กๆน้อยๆมึงเฮ็ดซะข้าวเมื่อพุ่นที่ มันว่าบ่ได้
อันนี้รับข้าวเมื่อชงเมียแล้วเด้
อืม
เออ
มันแบบที่มั่งคอยแล้วบ่เอามึงเฮ็ดซะเด้อยังน้อยเดียวบ่
ลุงชิวก็มาบ่
มา คุมมันนั่นละคุมมันนั่นแหละใส่พดแน่
คุม คุมหยัง
คุมมักสลี นางตุ้ยคนปลูก
อืม
เบิดเลยพอ
หานานพักเพิ่นอันพักประซักบ่เนี่ยสองนานนี่นะ
นี่ก็แม่นเบิด
เลือไปรถนั่นตัวชุดแน่ เบี้ยมักวิ่ง
ฟังนะซักเบิดเลย
หมักบวบติ
ต้นไว้เต็มนี่
อันนั้นพักเพิ่นก็แม่นสวนนะจ๊ะพี่น้อง สนุกสิย่างไปเบิ่งผักซะ
เขาบอกฮด ต่อไปก็ฮดเลยเขาบอก
ไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งสวนผักผักนั่นก็ได้อันนี้แม่นหยังนี่ ผักขาวทองบ่
ใบอันนั้นข้าวทอง
ผักขาวทองพี่น้อง
เนี่ยเขาฮดให้เลยเด้อ
อันนี้ก็แม่นสวนนะพี่น้องสวนนั้นหนึ่งผักนี่ผักนี่ก็แม่น ปูเป้สายป่วนนี่พี่น้องอ่ะไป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  โอ้โอ้ สบายดี สบายดี
บ้าสบายดีพี่น้อง
เพิ่นลิ้น เพิ่นลิ้นน้ำเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องปูเป้สายปู
สบายดีพี่น้อง
เอ
สบาย
อสบายดีเพิ่นยกมือเดียวพี่น้องไปเบิ่งแม่จี๊ดเพิ่นได้กระปูน้อยหลายซะไปเบิ่งกันนะจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืมเอาอ่ะเท่าแบงเพิ่นก็อยากสบายดีพี่น้องพี่น้อง ไปเบิ่งแม่จี๊ดเด้อเพิ่นได้หลายได้น้อยปานเด้อกระปูแดงพี่น้องไปเบิ่งกัน กำลังขึ้นเทิงเฮือนนะจ้า เพิ่นก็ไปหากินหากะมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า นี่พี่น้องมาเบิ่งกระปูแดงเพิ่นไปขุดไปหา อืม สามคนบ่นี่แม่
สอง
กระปูแดงพี่น้อง สุเพิ่นไปขุดกระปูแดงเด้อมื้อนี้แม่จี้กับบ่าวถ้ำบ่าวอ่านบ่าวถ้ำกับสาวกุ้ง ได้หลายเติบพี่น้อง
มีน้อยหนึ่งพี่น้อง หลายเติบวันน้อยหนึ่งนะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ล่า
สบายดี
ปูเป้
สบายดี
สบายดีพี่น้องนะ
ปูเป้ใส่ป้อน
สบายดีพี่น้อง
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 เมื่อย
สบายดีพี่น้อง
ฮะก็มาหอดนางเศร้าเมื่อยมาแต่คุดกระปู
สบายหลาย
ได้หลายบ่แม่จี๊ด
ได้พอกิน
อืม
เบาตาทำที่ถือบุกิจอยู่ย่อมมาลาดพี่น้องเพิ่นสิเมื่อ
อืม
เฮ็ดหัวตะกร้าเพิ่น
มื้อ มื้ออื่นบ่เพิ่นเมื่อ
มือกับเมื่อแหละ
มื้ออื่นบ่ทำมันสิเมื่อเฮ็ดครัวอันหัวตะกร้าเฮ็ดเฮ็ดนาแซงเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่านกาก็ยาวแล้วเฮ็ดหัวยังบ่แล้วบ่ทำ เฮ็ดหัวยังบ่แล้วพี่น้อง
เป้บายดีไหมลูกไว้
แต่บ้านเพิ่นก็
อาบายดี
อ้าวหาว
เอาหาวแล้วบัด อาบายดี
ไปดีให้ไปดีเบ๊ะไปดี
<laughs>
อาบายดีให้ดีให้ดี
เพิ่น
ดูตา
เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็ แม่นเตยแล้วพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ทางหัวเฮือน นี่คือต้นเตย ใบเตยนั่นเองพี่น้องกำลังงาม คือทั้งหัวมันนอนทั้งหัวเด้อพี่น้อง แล้วก็มีหว่านจอดหว่านส้นเด้อพี่น้องก็มีต้นแปงนัวผักแพรวเด้อพี่น้องก็ปลูก ใส่ไปก็สีหกๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ กวาดส่ำใดก็ขี้เหงื่อก็ยังปลิวมาคือเก่าพี่น้อง สู่หน้าหนาวลมแรงแรงนี่ก็คือว่าน ผักแพรวเนาะ เพิ่นปลูกต้นกระบองเพชรเพิ่นพี่น้อง เบิ่งกัน ส่วน ไปเบิ่งน้ำเซว่าเขาว่าน้ำเซลงหลายพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ วันนี้สนุกก็มาฮอดน้ำเซแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำเซลงว่ะ เพิ่นว่าน้ำเซลงหลายหลายพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ สนุกก็ได้ย่างลงมา เพิ่นกำลัง ทำการแบบว่าดูดน้ำนาแซงเฮ็ดนาแซงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือได้ละคือสนุกเว้าไปในคลิปมื้อเช้านี่พี่น้อง อืมเห็นบ่เพิ่นพายเรือพี่น้อง ที่เรือจากข้างลุ่มนี่สิเป็นหาดบ่อนเขาเจ้าเล่นพี่น้อง หันพระนะก็มีคนมันลงมาซักผ้าพี่น้องเอ้ย สนุกสิซุ่มให้เบิ่งนะจ้าพี่น้อง เบิ่งกัน เบิ่งพี่น้ำอันพี่น้องน้ำขอโทษขออภัยว่าผิด อันนั้นก็คือวัดนะจ้ะพี่น้อง วัดศรีบุญเฮือง เพิ่นสิอยู่แคมเซเด้อพี่น้อง พี่น้องก็แนมไปก็สิเห็นภูเห็นผา อันที่เฮียงๆรักเสาไฟฟ้านั่นคือต้นมะพร้าวเด้อพี่น้อง ต้นมะพร้าวถือผ้าผ่ามาหลายปีแล้วพี่น้อง จะเห็นยืนต้นนะ เบิ่งกันนะจ๊ะพี่น้องสนุกก็ยังสิยับลงอีกให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ไปพี่น้อง ลงทุนขนาดพี่น้องเอ้ยลงมานี่ กิ่งลงเซ่เนี่ยบ่คุ้มค่า ค่อยลงเลยจ้ะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็น วิวทาง ทางเทิงนะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อเช้านี่สนุกอยากถ่ายทางทางลุ่มให้พี่น้องเบิ่ง ก็คือวิวทางเทิง โอ้พี่น้องมีแต่ภูแต่ผา สนุกอยากให้น้ำมันลงกว่านี้พี่น้องเอ้ยสิมีหาดทางเหนือสิมีหาดคนจะไปเล่นหาดหลายหลาย อันนี้น้ำมันก็ลงแน่เนาะพี่น้อง เมื่อเช้ายังขึ้นยังเป็นผักเป็นอย่างนี้เห็นบ่พี่น้อง วิวสวยงามแบบ ธรรมชาติเลยล่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้แหละคือน้ำเซแม่น้ำลำเซเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวแพนสาวนุกไหเด้อจ้าพี่น้องสบายดี